สีขาวเอาม้ารุกคืบเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้ขุนขยับกันไว้ สีขาวทำการซ้อนเรือ สีแดงบุกจากเบี้ยคู่ริม สีขาวกิน จากนั้นสีขาวทิ่มสวนทำเบี้ยคู่ขนาน สีแดงทิ่มสกัด สีขาวกิน สีขาวเอาเม็ดเข้าแลกเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีขาวถอยม้าไปกิน สีแดงกินแลกด้วยม้า สีแดงเอาม้าไปถามต่อ สีขาวไม่แลก เดินหลบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงขยับม้า สีขาวขยับโคน สีแดงถอยม้าหลบ สีขาวใช้ม้ากินโคน สีแดงกิน สีขาวใช้โคนบุกขึ้นมา สีแดงขยับม้า สีขาวกินรุก จากนั้นสีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงหลบ สีขาวบุกขึ้นมาด้วยเรือ สีขาวใช้โคนรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินม้า สีขาวใช้เรือกินเม็ด สีแดงหลบตารุก สีขาวขยับซ้อนเรือ สีแดงกิน สีขาวพยายามกดดันพื้นที่ครับ ฝั่งสีแดงก็หาช่องทางบุก สีขาวครับกินโคน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกินจับเรือ สีขาวขยับขุนหลบการรุก สีแดงหงาย สีขาวเดินโคน สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวหงายเบี้ยคว่ำตัวสุดท้าย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายเข้าไป สีขาวจับ สีแดงเดินม้า สีขาวเอาเบี้ยไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวกินม้า สีแดงใช้เรือ สีขาวขยับเบี้ยหงาย สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับ สีแดงโยนเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เรือ สีขาวกดโคนลงมา สีแดงดึงเรือเข้าไป สีขาวเริ่มขยับขุน สีแดงขยับเรือหนี สีขาวลุก สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงใช้ขุนโต้ตอบ สีขาวกดขุนลงมา สีแดงขยับ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวเดินขุน สีแดงขยับ และสีขาวปิดเกม ลุก จน